เออน้อยหน่า
หึ
ที่ห้องเราอ่ะมีเสื้อขาดด้วยเป็นรูเลยว่างๆอ่ะเย็บให้เราหน่อยดิ
เสื้อขาดเหรอ
อืม
ได้เอามาให้เราเย็บให้ดิพรุ่งนี้ก็ได้นะเราทำให้
โอเค ได้ได้
รูเยอะเปล่าฮะรูเยอะปะรูเยอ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 ะ
เยอะ
ยัง สบตาเธอเหมือนเก่า ตลกร้ายที่เราใกล้กันขนาดนี้ แต่เธอยังมองฉันเป็นเพื่อนที่ดี เรา สนิทกันกันนานหลายปี แต่เธอไม่เคยรู้สักที ลึกๆเพื่อนคนนี้ เก็บเอาไปคิดไกลกว่าเป็นเพื่อนกัน แต่เธอคงไม่เคยเข้าใจ ก็เลยกลัวที่จะบอกไป ทุกครั้งที่อยู่ตรงนี้จิตใจยังหวั่นไหว ฉันหลงรักเธออยู่ แต่เธอไม่รู้สักที อยู่กันกันนานหลายปี รักครั้งนี้ก็ยังเป็นไป ไม่ได้ รักที่มีไว้เก็บ ได้แต่รอวันจะเจ็บในหัวใจ เธอคงไม่รู้จริงๆใช่ไหม ว่าทุกๆวัน อยากจับมือกันแค่ไหน เรา สนิทกันกันนานหลายปี แต่เธอไม่เคยรู้สักที ลึกๆเพื่อนคนนี้ เก็บเอาไปคิดไกลกว่าเป็นเพื่อนกัน แต่เธอคงไม่เคยเข้าใจ ก็เลยกลัวที่จะบอกไป ทุกครั้งที่อยู่ตรงนี้ จิตใจยังหวั่นไหว ฉันหลงรักเธออยู่ แต่เธอไม่รู สักที อยู่กันก็นานหลายปี รักครั้งนี้ก็ยังเป็นไปไม่ได้ รักที่มีไว้เก็บ ได้แต่รอวันจะเจ็บในหัวใจ เธอคงไม่รู้จริงๆใช่ไหม ว่าทุกๆวัน อยากจับมือกันแค่ไหน
เออเนี่ยเราก็ฝึกวาดรูปมาตั้งนานแล้วทำไมเราไม่เห็นวาดรูปสวยเหมือนน้อยหนาบ้างเลยนะ
ที่บอกว่าสวยเนี่ย งานหรือเรา โอ้ยล้อเล่นนะทำไมอ่ะ เราว่าเจียฝึกอีกหน่อยอ่ะก็น่าจะทำงานได้เก่งแล้วแหละ แต่ก่อนอ่ะเจียทำกากกว่านี้อีก ตอนนี้พัฒนาขึ้นเยอะเลยนะ
อ๋อเออ ขอบคุณนะเออแล้วตรงนี้มันวาดยังไงอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยเหรอ
ตรงเนี้ย
อ๋อ นี่ มาแบบ นี่ ต้องลากเส้นตรงนี้
ฉันหลงรักเธออ
ทำได้ยังอ่ะ
ได้
ยู่ แต่เธอไม่รู้สักที อยู่กันก็นานหลายปี รักครั้งนี้ก็ยังเป็นไปไม่ได้ รักที่มีไว้เก็บ ได้แต่รอวันจะเจ็บในหัวใจ เธอคงไม่รู้จริงๆใช่ไหม ว่าทุกๆวัน อยากจับมือกันแค่ไหน โอ้โห ฉันหลงรักเธออยู่ แต่เธอไม่รู้สักที อยู่กันก็นานหลายปี รักครั้งนี้ก็ยังเป็นไปไม่ได้ รักที่มีไว้เก็บ ได้แต่รอวันจะเจ็บในหัวใจ เธอคงไม่รู้จริงๆใช่ไหม ว่าทุกๆวัน อยากจับมือกันแค่ไหน โอ้โห